หากได้รู้นิสัยของสมันจะไม่แปลกใจเลยที่มันเป็นสัตว์ป่าที่สูญพันธุ์ไปโดยสมบูรณ์ โดยเฉพาะเมื่อมันเป็นกวางที่มีเขาสวยมาก มันสวยซะจนได้ชื่อว่าเป็นกวางเขาสวยที่สุดในโลก แต่สิ่งที่ทำให้พวกมันสูญพันธุ์ไปอย่างรวดเร็ว นอกจากจะถูกมนุษย์ล่าแล้ว มันยังมีเหตุอื่นอีกด้วย ต่อไปมาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของสมันกันถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ สมันคืออะไร สมันหรือเนื้อสมัน มันคือสัตว์เฉพาะถิ่นที่อาศัยอยู่บริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางของประเทศไทยเท่านั้น แน่นอนว่าพวกมันเคยมีอยู่มากมายแม้แต่ในพื้นที่กรุงเทพ แต่ปัจจุบันพวกมันได้สูญพันธุ์ไปโดยสมบูรณ์ คงเหลือเพียงซากและภาพถ่ายเพียงไม่กี่ใบเท่านั้น สมันมีขนสีน้ำตาลเข้ม ขนที่ท้องมีสีอ่อนกว่า ริมฝีปากล่างและด้านล่างของหางเป็นสีขาว มีลักษณะเด่นคือ ตัวผู้จะมีเขาแตกแขนงออกไปมากมายเหมือนกับกิ่งไม้ และดูสวยงาม จึงได้ชื่อว่าเป็นกวางที่มีเขาสวยที่สุดในโลก สมันมีความยาวลำตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ความยาวหางประมาณ สิบ เซนติเมตร มีความสูงจากพื้นดินถึงหัวไหล่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม สมันเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมาก แต่น่าเสียดายที่ถิ่นที่อยู่ของพวกมันเต็มไปด้วยมนุษย์คนไทย เพราะสมันเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทุ่งโล่งกว้าง และพวกมันก็ไม่สามารถหลบหนีเข้าไปในป่าทึบได้ เนื่องจากกิ่งก้านของเขาที่สวยงามของพวกมันจะไปติดพันกับกิ่งไม้ จึงเป็นจุดอ่อนให้ถูกล่าได้อย่างง่ายดาย ในอดีตชาวบ้านจะล่าสมันด้วยการสวมเขาปลอมเป็นตัวผู้ เพื่อล่อตัวเมียออกมาจากนั้นจึงใช้ปืนหรือหอกพุ่งยิง ด้วยความที่เป็นสัตว์ที่หลอกง่าย นี่คือจุดจบของสมันเช่นกัน ความตายของสมันตัวสุดท้ายของประเทศไทย หากนับย้อนไปในปีพศสองสี่สองสอง สมันยังคงมีอยู่ในประเทศไทย ว่ากันว่ายังเห็นวิ่งอยู่บริเวณทุ่งรอบพระนคร เช่นทุ่งรังสิต บางเหี้ย บางปู และบางบ่อ จนในปีพศสองสี่ห้าศูนย์ ก็ยังมีประวัติการพบสมันอยู่ในจังหวัดภาคกลาง เช่นแถบแม่น้ำสุพรรณบุรีและแม่น้ำน้อย จนในปีพศสองสี่หกเก้า พื้นที่ดังกล่าวได้ถูกเปิดให้ทำนา เป็นเหตุให้สมันถูกล่าและถือเป็นยุคมืดของสมันอย่างแท้จริง จนในปีพศสองสี่เจ็ดห้า สมันเข้าสู่สภาพใกล้สูญพันธุ์สุดขีด ในอำเภอจังหวัดกาญจนบุรีก็ล่าสมันได้สองตัว แน่นอนว่าพวกมันตายทั้งหมด และนี่คือความตายของสมันสองตัวสุดท้ายที่พบในธรรมชาติประเทศไทย ต่อมาหน่วยราชการเพิ่งรู้ตัวว่าสมันอาจสูญพันธุ์ไปแล้วจริงๆ เพราะไม่เคยมีใครพบเจอสมันอีกเลยนานหลายปี จนในปีพศสองสี่แปดหนึ่ง ก็มีข่าวการพบสมันตัวผู้หนึ่งตัว ซึ่งถูกเลี้ยงไว้โดยสมภารที่วัดแห่งหนึ่งในมหาชัย เขาได้เลี้ยงสมันตัวผู้เอาไว้ ด้วยเหตุนี้หน่วยงานราชการจึงติดต่อขอซื้อสมันตัวดังกล่าว แต่น่าเสียดายสมันถูกชายขี้เมาตีจนตาย เพียงเพราะมันขวางทางเดิน และนี่คือความตายของสมันตัวสุดท้ายของประเทศไทยสำหรับสมันตัวสุดท้ายของโลกเท่าที่มีการบันทึกคือสมันตัวผู้ที่ถูกเลี้ยงดูในสวนสัตว์เบอร์ลิน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พศสอง สี่สี่สอง และมันได้ตายลงในวันที่ เจ็ด กันยายน สองสี่ห้าสี่ ซึ่งถือเป็นสมันตัวสุดท้ายของโลก ประเทศไทยไม่มีซากของสมันแม้แต่ตัวเดียว ใช่แล้วแม้สมันจะเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นของประเทศไทย แต่เราไม่มีซากของสมันแม้แต่ตัวเดียว และเป็นเหมือนเรื่องตลกที่เราอาจจะไม่มีภาพถ่ายของสมันที่ถ่ายในประเทศไทยเลยด้วยซ้ำ สมันตัวเดียวในโลกที่ถูกสตาร์ฟเอาไว้ ก็ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเช่นกัน แต่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่งชาติในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส มันเป็นสมันที่ถูกสตาร์ฟไว้อย่างเต็มตัวและยังสมบูรณ์แบบ แม้ว่าเขาของมันจะขาดลักษณะเด่นคือกิ่งก้านที่สลับซับซ้อนก็ตาม แต่นี่คือตัวอย่างเดียวของสมันที่หลงเหลืออยู่บนโลก ในหนังสือ Lost Animal ระบุว่าทุกวันนี้มีเขาของสมันเหลืออยู่ สี่ร้อยเก้าสิบ ชิ้น ซึ่งอยู่ตามพิพิธภัณฑ์และคอลเลกชันส่วนตัวทั่วโลก เขาที่สวยงามที่สุดมีถึง สามสิบสาม กิ่งแขนงเอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องประวัติศาสตร์มืดของสมัน ผมว่าเรื่องของสมันดูจะน่าเศร้าเป็นพิเศษ เพราะนอกจากมันจะสูญพันธุ์ไปอย่างรวดเร็ว หากนับนิ้วดูในปีพศสองสี่สองสองที่พวกมันยังมีอยู่เยอะ จนในปีพศสองสี่แปดหนึ่งที่สมันตัวสุดท้ายของไทยก็โดนขี้เมาตีตาย มันเป็นเวลาไม่ถึง หกสิบ ปีเลยด้วยซ้ำ แถมสมันยังเป็นสัตว์ที่มีภาพถ่ายน้อยมากๆอีกด้วย คงต้องบอกว่าประวัติศาสตร์ของสมันช่างมืดมนจริงๆและสุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณ ให้กับช่องสิงสารศาสตร์ก็ได้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย